นิทานไทย
รักอย่างมีสติ ในอาณาจักรวิเศษโมเนรา ที่นั่นเวทมนต์และความรักโรแมนติกนั้นผสมผสานกัน ที่นั่นมีเจ้าหญิงชื่อฟาบิโอลา ความงามนางนั้นเป็นตำนาน นางมีความเผ็ดร้อนแต่หัวใจนางนั้นอยากจะหารักแท้ โอ้ มาเรียนา ข้าอยากจะหารักแท้ให้ได้ในวันนี้ ความรักที่ทำให้ใจเราเต้นแรง และทำให้เราทึ่งตลอดเวลา เจ้าหญิงแบบนั้นน่าห่วงนะเพคะ ท่านต้องหาคนที่เอาความสงบให้เราไม่ใช่ความตื่นเต้น นี่น่ะคือสูตรสำเร็จของการหาคู่นี่เนาะ โอ้มาเรียนา ความรักที่สงบน่ะเป็นอะไรที่ไม่ดีขนาดนั้น ข้าอยากมีความรักแบบรักมากแบบคลั่งรัก เจ้าหญิง เราไม่ได้เรียนรู้จากเจ้าชายดราโคนจากทางตะวัน ออกเลยเหรอเพคะ ดราโคนน่ะไม่ใช่คนดีมาเรียนา เราจะเอาประสบการณ์แย่ๆครั้งเดียวไปตัดสินรักได้ยังไงกัน เจ้าชายดราโคนกับเจ้าหญิงนั้นจะต้องสมรสกันในตอนแรก ทั้งสองตระกูลอยากจะให้สองฝ่ายสานสัมพันธ์อาณาจักรกัน ดราโคนกล้าหาญและชาญชัย ความกล้าของเขาทำให้อาณาจักรของเขาชนะการรบหลายครั้ง ทำให้อาณาจักรรุ่งเรือง แต่ตอนที่เจอกับความท้าทายสายสัมพันธ์ก็ขาดสะบั้น ความรักขึ้นลงของพวกเขามันจบลง ทำให้ทั้งสองไม่เข้าใจกัน ไม่มีความอดทนต่อกัน พวกเขาเลยตัดสินใจ ที่จะเลิก กันในที่สุด ไม่ใช่ชายทุกคนจะเหมือนกันนะมาเรียนา เจ้าหญิงมันไม่ใช่ความผิดของใครหรอก ไม่แน่การตามหารักที่ขึ้นลงแบบนั้นมันไม่ใช่ความฉลาดที่สุดก็ได้ โอเค งั้นมาเริ่มกันเลย เซดริกเริ่มการท้าทายเลย ในการตามหาความรักแสนท้าทายหัวใจเจ้าหญิงให้คนที่มาสู่ขอนางเจอกับความท้าทายหลายอย่างโอ้แต่เจ้าหญิงทำไมถึงจะต้องให้พวกเขาเต้นรำทำเพลงมันเกี่ยวอะไรฮะมันเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ไงมันทำให้ความรัก แปลกมันทำให้น่าตื่นเต้น
คนแรกของเราคือเซอร์แฮโร โอ้
โอ้ ลอร์ดพาซิวัลจะแสดงทักษะการทำอาหารของเขา
โอ้ มีอะไรไหม้ด้วย ก็ มัน <coughs> มีรสนิยมมากๆเรามาไปที่เจ้าชายไทรอัมกันเขาจะมาร้องเพลงให้เจ้าหญิง
โอ้ว้าวมันโรแมนติกมากๆ
ลา ลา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 
โอ้ มันดังทีเดียว
ว้าว
โอ้ย โอ้ใครก็ได้หยุดเขาทีเถอะนะ โอ้เดี๋ยวนะเขาเป็นลมเหรอ โอ้ พาเขาไปหาหมอเลย
ต่อไปเจ้าชายซีเจ ที่จะมาทำช่อดอกไม้ให้เจ้าหญิง
ซีเจเหรอ ชื่อแปลกดีนะ เขาไม่เหมือนใครเขาขี้อายประหม่าเขายืนต่อหน้าทุ่งดอกไม้ทำเอง เพื่อที่จะมอบช่อดอกไม้ที่ดีให้กับเจ้าหญิง เจ้าชายซีเจสะดุดพร้อมช่อดอกไม้ทำให้ช่อดอกไม้เบี้ยว เขาเอามันไปให้เจ้าหญิงด้วยใจและรอยยิ้มกับคำพูดเล็กๆน่ารัก
เจ้าหญิง ข้าเชื่อว่าความรักนั้นไม่ได้เป็นอะไรที่หรูหราโออามันเกี่ยวกับช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆการได้หัวเราะด้วยกันและการอยู่ข้างกันไม่ว่าจะยังไงข้าสัญญาไม่ได้ว่าจะให้ความสมบูรณ์แบบได้แต่ข้าจะซื่อตรงและพยายามให้ท่านมีความสุขที่สุด
ถึงแม้ว่านางจะชอบเจ้าชายซีเจแต่หัวใจนางอยากจะได้การผจญภัย ข้าว่าเจ้ากำลังสู้กับใจตัวเองนะไม่อย่างนั้นเราพักการแข่งกันก่อนดีไหม ได้มาเรียนา เอาอย่างนั้นล่ะ ขอบคุณนะ นี่ยามจัดหาที่อยู่ให้กับชายหนุ่มทั้งหลายในห้องพักแขกให้พวกเขาได้พักอย่างสบายใจที่สุด เช้าวันถัดไปฟาบิโอล่าพร้อมที่จะหาคำตอบเจ้าชายซีเจใจดี ช่วยพนักงานเสิร์ฟและหัวเราะไปกับมาเรียนานางชอบเขาแต่หัวใจนางอยากจะได้อะไรที่ยิ่งใหญ่
เจ้าหญิง ข้าดีใจมากที่เจอท่านที่นี่ ท่านจะไปไหนเหรอ
ข้าสับสนเกี่ยวกับการหาคู่ครองน่ะข้าจะไปหาหมอดูหน่อย คือเจ้าจะไปกับข้าก็ได้นะข้าจะไปทัวร์อาณาจักร
จริง งั้นมาดูกันว่าเขาจะว่ายังไง เจ้าหญิงบ้าไปแล้วเหรอ นางไม่ควรให้คนอื่นตัดสินใจให้นะ ข้าศึกษานางมาอย่างใกล้ชิด นางน่ะมีความเป็นผู้นำสูงมาก และนางอยากให้คนของนางรุ่งเรือง มันไม่ผิดหรอกที่จะหาที่ปรึกษา แล้วข้าวางคริสตัลบอลของข้าไว้ที่ไหนนะ โอ้ นี่ไง อู้ ไม่ว่ายังไง เราก็ใช้ใบชาทำนายได้
<laughs>
ข้าเห็นมังกร เจ้าหญิงจะแต่งงานกับมังกรเหรอ ไม่ เดี๋ยวก่อน นั่นมันเป็ดนี่ เจ้าอาจจะเจอเป็ดที่กล้าหาญก็ได้ <coughs> มันยากนะ
<laughs> โอ้เจ้าหญิงข้าเห็นชีวิตที่ยืนยาวท่านจะอายุยืนนะ เห็นเส้นนี้ไหม นี่คือเส้นหัวใจ ท่านมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่
<coughs> นี่มันเป็นการแปลแบบตรงตัวนี่ ไม่ เจ้าต้องอ่านให้ได้มากกว่านี้
เส้นนี้บอกว่าท่านจะชอบการเดินทาง และเส้นนี้คือท่านจะเจอรักในที่ที่คาดไม่ถึง เช่น ตู้เสื้อผ้า อะไรนะ หรือร้านขายขนมปัง
ใช่ นั่นข้าชอบทำอาหาร ข้าทำอาหารได้ตรงนี้เลย โอ้ เมื่อกี้อะไรนะ
<laughs> โอ้โห
ก็อาจจะไม่ใช่ตรงนี้นะ ไม่
ไม่
ก็ได้ แล้วเจ้าจะเสียใจ ข้าไม่ต้องการแต่งงานกับเจ้าหญิงที่มาถามหมอดูเรื่องผู้ชายหรอกนะ ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าว่าเจ้าหญิงเด็ดขาด เจ้าเป็นคนพูดไม่ใช่เหรอที่บอกว่าเจ้าหญิงบ้าแล้วที่มาหาหมอดูนะ มายามข้าได้ยังไงข้าคือเจ้าชายที่ชนะสงครามมากมายนะข้าจะไม่ยอมให้เจ้าปากดีใส่ข้า เรื่องการร้องเพลงข้าเป็นรองใครอยู่แล้วเอาเลย
เฮ้ยเจ้าพูดแบบนี้ได้ยังไงข้าไม่ยอมหรอกเรื่องอย่างนี้ เจอดีแน่
เจ้าชายเริ่มสู้กันเพื่อแสดงพลังอำนาจ
มาเรน่า เจ้าไปกับองครักษ์ก่อน ข้าจะพาเจ้าหญิงไปจากเรื่องบ้าๆนี่
ให้ข้าทำอะไรหน่อยไหม
ไม่ ฟาบิโอล่า ผู้ชายทำตัวแบบนี้เหมือนเด็ก ปล่อยไปเถอะ ให้พวกเขาได้สติกันเอง ไปกันเถอะ ข้ามีเซอร์ไพรส์ให้
เราจะไปไหนกัน
ที่นี่มีน้ำตกลับในตำนานนะ ข้าเจอมันด้วย ไปกันเถอะ
เจ้าหญิงไม่เข้าใจหัวใจตัวเองว่ารู้สึกยังไงกับเขา เขาไม่ตัวล่ำเท่าแฮโร เขาไม่มั่นใจเหมือนไทรอัม และเขาไม่ได้เป็นคนที่ชาติชายเหมือนดราโคน แต่มีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขาที่ทำให้นางสงบใจ ยิ้มได้ นางยิ้ม และตามเจ้าชายแสนแปลกเข้าป่าลึก ฟาบิโอล่าไม่เชื่อสายตา ข้าได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำตกนี้มานะเนี่ย เจ้าเจอมันได้ยังไง
ก็ความลับน่ะ ไม่แน่ใบชาอาจจะบอกเราก็ได้นะ <laughs>
<laughs>
ข้าได้ยินเรื่องของเจ้ามามาก ความเป็นผู้นำ ความใจดีทำให้ข้าชอบเจ้า ข้าเข้าใจว่าเจ้าจะเลือกเจ้าชายที่กล้าหาญมากกว่าคนขี้อายอย่างข้า แต่ข้าจะเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นเพื่อนเจ้า
ฟาบิโอล่ายิ้ม นางรู้ว่านางต้องการอะไร เจ้าหญิงฟาบิโอลาได้เลือกแล้ว โอ้จริงเหรอเนี่ย
โอ้เจ้าหญิงเลือกแล้วอย่างนั้นเหรอแล้วจะเป็นใครกันนะ
นางจะเลือกใครกันนะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นใครนะ นางเลือกเจ้าชายซีเจ ถ้าเขาตกลงพวกเขาจะได้แต่งงานกันอย่างเร็วที่สุด ซีเจไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง ไม่มีใครเชื่อเลย
อะไรนะ เขาไม่สู้เพื่อท่านด้วยซ้ำ
เจ้าชายที่แท้จริงของข้าเข้าใจว่าเกียรติของข้าไม่ได้บอบบางถึงต้องให้ใครเอาความบ้าพลังเป็นชายมาปกป้อง
<laughs>
ข้าฝันอยากจะมีความรักลึกซึ้งและตื่นเต้นในเวลาเดียวกันความระทึกมันไม่ได้ยั่งยืนสิ่งที่ยั่งยืนคือความมั่นคงและมันทำให้ข้าสนใจซีเจ ข้าอยากจะมีความรักอย่างมีสติกับคนที่เข้าใจข้ามากกว่าตัวข้าเอง เจ้าชายทุกคนหัวเสียแต่พวกเขาก็ยอมรับการตัดสินใจ เจ้าหญิงฟาบิโอลากับเจ้าชายแต่งงานกันอย่างหรูหรา
หวังว่าข้าจะทำให้เจ้าหายอยากที่จะผจญภัยนะ
การผจญภัยของข้าเริ่มแล้วล่ะ
งั้นเราเริ่มจากการอบขนมกันก่อนเลย <laughs>
<laughs>